อา
อ่า เป็นเด็กที่เขาเรียกว่าอาจารย์น้องจอร์จ
เฮ้ย
สมมุติว่าน้อง น้องคนนั้นชื่อจอร์จ
อืม
อา ๆ
เราเราสาวกเนี่ยเขาจะเรียกว่าอาจารย์น้องจอร์จ
อา
อาจารย์น้องจอร์จ
อาจารย์น้องจอร์จ
เออซึ่งเป็นเด็กอายุประมาณแปด
อ๋อ
คุณอ๋ออะไร ผมส่งการบ้านให้คุณดู ทุกคนเขาดูกันหมด คุณมานั่งอ๋ออยู่คนเดียว
เออคุณมานั่งอ๋ออะไร เขาส่งกันให้ดูตั้งแต่ สองสาม วันที่แล้ว
ทำตัวน่า น่าพูดจาไม่เพราะมากเลยครับ
<laughs>
<chuckles>
แปดเก้า ขวบเปล่า ถ้าจำไม่ผิดประมาณนะ
ประมาณนั้น ประมาณ ประมาณ
แล้วก็ผมขออนุญาตไม่ใช้คำว่าลัทธิแล้วกัน เพราะว่าเขาไม่มี ช ใช้คำว่าลัทธิใน ใน
อืม
ในนั้น ก็เป็นเขายกย่องให้เป็นอาจารย์ทางด้านทางธรรม เขาย้ำนะว่าทางธรรมไม่ใช่ทางโลก
อือฮึ ทางธรรม
อา ซึ่งก็จะมีกิจกรรมโดยบางอย่างที่ไปพากันไปปฏิบัติธรรม อย่างที่พวกเราเคยเรียนกันมาตอนเด็กๆใช่
เฮ้ยเขาเขา เขาพามาเป็นทัวร์เลย แบบจัดทริปทัวร์เลย เออ
เหมือนที่พวกเราเคยเรียนกันตอนเด็ก ๆ เลย
อา
แต่ถ้า แค่ว่าคนที่มาให้ความรู้ตรงเนี้ย คืออาจารย์น้องจอร์จ
อาจารย์น้องจอร์จ อายุ เจ็ดแปด ขวบ
อาประมาณนั้น
อา
ซึ่งอาจารย์น้องจอร์จเนี่ยมีความสามารถวิเศษในการที่เหมือนได้รับพลังมาจากพระเจ้าหรืออะไรสักอย่าง
ท่าน ท่าน Buddha เขาบอกเป็นท่าน Buddha
เออ มีความรู้
อืม
มีความมองเห็นอนาคตนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ซึ่งผมไม่
อือฮึ
ไม่รู้รายละเอียด เพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปดูอะไรขนาดนั้น ผมมองว่า <chuckles> ผมมองว่ามัน มันก็แปลก ๆ อยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งที่มันดังขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ามันมีคลิปหนึ่งนะ
อืม
ที่เป็นอาจารย์น้องจอร์จเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้ เ
อือฮึ
อืม
หมือนนั่งเล่นโทรศัพท์หรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อา
แล้วก็มีผู้ใหญ่โตเลย โตกว่าพวกเราอีก
อืม อือฮึ
ก้มลงไปกราบตัก
อืม
เหมือนนั่งกินอาหารอยู่งี้ใช่เปล่า
ไอ้คลิปนี้ผมไม่เห็น
นี่คือโต๊ะอาหาร
คลิปนี้ผมไม่เห็น อืม
นี่คือโต๊ะอาหาร อาจารย์น้องจอร์จนั่งนี่
อือฮึ
ผู้ใหญ่เดินก้มคลานเข่าลงมากราบตัก บางอย่างมันก็ดูเกิน เกินจริงเกินไป สำหรับตัวผม
อือฮึ
ผมมองว่าการที่เด็ก ๆ คนหนึ่งเนี่ยจะเข้าสู่ทางธรรมเนี่ยมันไม่ผิด คุณจะเข้าขั้นแค่ไหนมันก็ไม่ผิด มันเป็นสิทธิ์ของคุณ
อือฮึ
หรือสิทธิ์ของพ่อแม่ที่จะเลี้ยงดูไปทางนั้น แต่ผมพอมอง ณ จุดเนี้ยมันดูแบบพยายามพากันเป็นลัทธิมากเกินไป
ดู ดูงมงายไหม ดูงมงายเกินไปว่างั้นใช่ไหม?
ดู ก็ไม่เชิงขนาด ไม่รู้อะ บอกไม่ถูกเลย
อือฮึ
คือมันมีส่วนที่มันเกิน เกินไปแหละ สำหรับเด็กคนหนึ่งที่ทำอย่างเงี้ย แต่มันก็ดู ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายขนาดนั้น เออ ว่าพวกคุณมองว่าไง ถ้า ถ้าเห็น
คือ คือถ้าเรามองย้อนกลับไปอะนะ เขาก็พยายามเอา Story ของท่านศาสดาของชาวพุทธมาใส่ในน้องคนนี้
อา ใช่
อา ประมาณนั้นที่ผมเห็นอะนะ
อืม
ซึ่งส่วนตัวผมมองว่า อะ ถ้ามันไม่ได้มีเรื่องของ อ่า พุทธพาณิชย์ หรือมันไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับการแสวงหาผลประโยชน์ ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิด แต่ส่วนตัวผมมองว่า อะ เด็กคนหนึ่งที่เขา สนใจในเรื่องของธรรมะ สนใจในเรื่องของพุทธศาสนาที่เขา เขาดูชอบอะ เราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เขาไปอยู่ในที่ของเขามากกว่า ก็คือแบบอยากให้มี อ่า ครูบาอาจารย์ หรือพระท่านผู้ใหญ่ที่เขาอยู่ในวงการอะ พาน้องเขาไปในทางที่ถูกต้อง อืม เพราะส่วนตัวจากที่ผมดูทั้งใน
อืม
คลิปในโลก Social ผมมองว่าสิ่งที่ผมกลัวคือ คือตัวน้องไม่ ไม่มีอะไรผิดเว้ย แต่คนรอบข้างน้องอะ
อืม ใช่
คนรอบข้างน้องนี่แหละจะ จะพาน้องไปทางไหน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เรากลัว
อืม
พอ พอยุคนี้มันปฏิเสธไม่ได้เว้ยว่าแบบมัน มัน มันมีเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่คนบางกลุ่มจะแสวงหาจากอีกบุคคลได้
ใช่ๆ
อืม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 
ๆ
อืม
มันมองเป็นพ่อแม่รังแกฉันก็ได้
คือ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเขาโอเค เราก็ไม่ได้อะไรอะ เออ
คือต้องบอกงี้ก่อนว่า การกระทำบางการกระทำเนี่ย อย่างเช่น บางอย่างเนี่ยที่ผมมองว่า เอ่อ ก็งง ๆ ก็มีวิดีโอคอลกับลูกศิษย์ของเขา
อืม
แล้วก็เหมือนอารมณ์แบบให้ดูดวง หรือมีเรื่องทุกข์มานั่งปรึกษา กับเด็กอายุแค่เนี้ย อืม แล้วตอนนี้ทางเพจเขาเนี่ยติดผู้ติดตามประมาณ สามหมื่น ได้ ก็เยอะพอสมควร ก็เท่ากับมีจำนวนไม่น้อยที่ โอ้โฮ ที่คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สมควร
อือฮึ
ก็พูดอย่างงี้ดีกว่า จำนวนไม่น้อย เพราะว่า
อย่างที่บอกว่าสม สมควรหรือไม่สมควรขึ้นอยู่กับว่า มัน มันมีเรื่องเกี่ยวกับ น ผลประโยชน์หรือเปล่า
อืม ใช่เพราะว่าการจัด
แต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องทางใจจริง ๆ ผมว่าผมก็ไม่ผิด
การจัดสัมมนาแต่ละครั้งเนี่ย สัมมนาธรรมแต่ละครั้งเนี่ย ก็มีเข้าร่วมประมาณหลัก ร
อืม
อืม อืม มันก็ พูดยากนะ
อือฮึ
เอาน้องมานั่งแต่งตัว เอาน้องมานั่งพูดให้มันไม่ใช่เด็ก
อือฮึ
อืม มันดูแบบว่า
ถ้าพูดตรง ๆ เราที่อยู่ข้างนอก เรามองเข้าไปเราก็จะรู้สึกตะขิดตะขวงใจแหละ
อืม
เออ
ก็จะมีแบบอารมณ์แบบให้น้องนั่งเก้าอี้ บรรดาลูกศิษย์ก็คลานเข่าเข้ามา ให้น้องเจิมหัว
อือฮึ อืม เห็นแล้ว อันนี้เห็นแล้ว
ก็มี
อืม นั่นแหละ ก็ดูเป็นอย่างที่บอกว่า อืม ณ ตอนเนี้ยมันยังดูเป็นเรื่องธรรมะ เรื่องเกี่ยวกับเด็กอะนะ
อืม
เด็ก เด็กคนหนึ่ง
อืม
พอเรา เราเห็นเราก็รู้สึกว่า มัน เอ่อ เขาดูบริสุทธิ์ เขาดูแบบน่านับถือเข้าหา
อา
เออ อาจจะเพราะช่วงนี้ศาสนาเรามัน มันแปดเปื้อนด้วยไหม ข่าวแต่ละวัน อย่างเงี้ย
ก็ใช่ด้วย
เออ เออ นุ่งผ้าเหลือง เดินห้างพกอาวุธ อะไรอย่างเงี้ย คนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยอยากศรัทธาทางนั้นแล้วหรือเปล่า เขาก็เลยแบบ เออ เห็นอะไรแบบเนี้ย เขาก็รู้สึกว่าอยากเข้าหาอืมใช่พูดยาก
ก็ มันมัน มันละเอียดอ่อนมาก
พูดยากพูดยาก
ๆ มันละเอียดอ่อนมาก ๆจนวิจารณ์แทบไม่ได้ด้วยซ้ำ
อา
เรื่องนี้
ใช่ ในมุมที่เราอยู่ข้างนอก เราก็บอกตรงว่าเราก็ตะขิดตะขวงใจ อา ตะขิดตะขวงใจนิดหนึ่ง
ถามว่ามัน มัน มัน มันก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายขนาดนั้น ถ้า
ใช่
โอเคในเชิง
ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะ
อา ตอนนี้นะ
ตอนนี้อืม
ในเชิงที่ดูจากภาย เผอะ ภาย ภายนอกแล้วอะ ไม่ได้มีการไปหลอกลวงเอาเงินบริจาค
อือฮึ
ไม่เห็นใน ในการเรียกร้องบริจาคใด ๆ เลยนะตอนนี้
อืม
ดูก็โอเค
อือฮึ
แต่ถ้าคุณไปเพื่อส สบายใจคุณ ไม่ผิด
ใช่
ไม่ผิด เออ เพราะ ณ ณ ตอนนี้ที่เห็น ไม่เห็นการเรียกร้องบริจาคใด ๆ ก็แสดงว่าไม่ได้มองเรื่องเงิน แต่อนาคตไม่รู้
ใช่
เพราะว่า แสงอะมันอยู่กับคนอะ
อืม
มัน ไม่ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะคุม บางคนถือไว้ก็อาจจะเห็นธาตุแท้ออกมา ใช่ไหม
อย่างที่บอกอะผมไม่ได้กลัวเรื่องน้องเขา ผมว่าน้องเขาเป็นเด็กดี แล้วก็ดูแบบ
อืม
เออ ดีแล้วที่น้องเขาสนใจทาง
ใช่ๆ
ธรรมะทางธรรมอะไรของเขาอะ แต่แบบอย่างที่บอกว่าคนรอบข้าง ไม่ว่าจะพ่อแม่ญาติพี่น้อง หรือคนที่เข้ามานับถือต่าง
อืม
ๆ อืม อันนั้นที่ผมกังวลว่าจะพาน้องไปในทางไหนในอนาคต
อืม อือฮึ
นะครับ ประเทศไทยเรามัน นะ มันยังต้องไปอีกไกลอะ
นะประมาณนั้น
กว่าจะเข้าใจหลาย ๆ อย่าง อืม เนี่ยประมาณนี้